สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ของเดือนสิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดเดือนกันยาก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ จะเดือนกันยาราศีกันย์ก็คือเริ่มตั้งแต่ 15 กันยาจนถึง 15 ตุลาโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็ลัคนากันย์ก็สามารถรับชมรับฟังได้ ผมจะมีไพ่2กองนะครับสำหรับโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ กองแรกคือไพ่ตัวเลขนะครับ ในดวงชะตาของชาวราศีกันย์ท่านได้เกิดเดือนกันยาหรือลัคนากันย์ถ้าดวงดีมีโชคปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาในเดือนสิงหาคมนี้ ขอให้อธิษฐานออกมาให้ท่านได้เอ็ดแดงหรือ10แดงเอ็ดแดงคือตัว A นะครับ ถ้าได้เอ็ดแดงหรือ10แดงก็ถือว่าดวงดีมีโชคนะครับ ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่พยากรณ์ไพ่เสี่ยงทายขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสี่ยงทายนะครับคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นนะครับ อันไหนที่ดีๆขอให้เกิดพลังงานร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าชาวราศีกันย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนสิงหาคมนี้เดือนหน้าก็ Happy Birthday แล้วนะ ชาวราศีกันย์นะครับ เบื้องบนสื่อสารออกมา บอกว่าท่านคือเบื้องบนก็ขึ้นโจ๊กมาจริงๆเลยนะครับ ชาวราศีกันย์เร่งบุญเร่งกุศลไว้นะทำดีได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเดือนสิงหาคมนี้สิ่งที่ท่านอธิษฐานไว้ เบื้องบนรับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้บุญกุศล ต้องทำให้เต็มที่เต็มเปี่ยมนะครับ คิง 8แดงดาวราหูเด่นเลข8แทนตำแหน่งของดาวราหูคุณอนันต์โทษมหันต์ถ้าคุณก็คุณอเนกอนันต์เลยนะครับ แต่เป็น8แดงดวงเปิด8เปิดทางทุกสิ่งทุกอย่างจะเน้นและเด่นเรื่องการเงินหลายสิ่งหลายอย่างจะถูกเปิดทาง อาจจะทั้งตัวเองตัวท่านเองแล้วก็จะมีบุคคลอื่นๆบุคคลที่3หรือสิ่งอื่นสิ่งที่3ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือบุญกุศลก็ได้ จะเปิดทางนำพาความสำเร็จมาให้ท่านแม้กระทั่งเลข8คือในเดือนนี้ชาวราศีกันย์หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำสัญญา มีโชคเกี่ยวกับเอกสารหรือกระดาษก็ได้ เอกสารก็คือลอตเตอรี่ก็ได้นะครับลอตเตอรี่ใครชอบลุ้นลอตเตอรี่มีเกณฑ์ได้โชคเพราะว่า8แดงดวงเปิดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะ อีก2แต้มเต็ม10เลย6แดงดาวศุกร์โอ้โหชาวราศีกันย์6กับ9ก็เลขเดียวกัน สิ่งดีๆต่างๆจะถูกนำพาพัดพาเข้ามา9ก็คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแต้มหนึ่งเต็ม10เมื่อกี้ผมบอกว่าอีก2แต้มตรงนี้คือตำแหน่งตรงกลางดวงเปิดแล้วท่านก็ต้องเปิดใจเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ บุญและบาปมีจริงนะครับในสัมมาทิฏฐิเราจะต้องมีความเห็นชอบมีความคิดในทางบวกในจุดเริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิก็คือกุศลธรรมบท10ก็คือให้เชื่อเรื่องบุญและกรรมเชื่อเรื่องว่าทำบุญทำทานแล้วให้ผลมีจริง ผลของบุญนั้นย่อมมีจริง การสงเคราะห์กันมีจริง บูชาบุคคลที่ควรบูชามีจริง 6 แดง 9 แดง 8 แดงทุกอย่างเปิดทางค่อนข้างยอดเยี่ยมแม้กระทั่งท่านใดที่เป็นคุณผู้ชายราศีกันย์ ผอมสูงหรือรูปร่างเล็กบางนะครับ อาจจะมีพลังงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะ หรือหลายๆท่านถ้าท่านที่เป็นคุณผู้ชายรูปร่างเล็กบางขาวบางอาจจะได้ 100% แต่รูปร่างแบบอื่นก็อาจจะได้อยู่ที่ 90% นะครับ เพราะว่าดวงชะตาท่านดีมากๆ ได้พลังงานอื่นพลังงานที่3มาเกื้อหนุนด้วยนะครับ ถือว่าในดวงชะตาของเดือนสิงหานี้ท่านดีมากๆเลยนะครับ เตรียมรับโชคในเดือนเกิดท่านเลย จะเกิดราศีกันย์ 15 กันยาถึงประมาณ 15 ตุลาก็ได้ หรือเดือนกันยาก็ได้นะครับ 1 กันยาก็ถือว่าเป็นราศีก็รับฟังคำทำนายนี้ได้นะครับ แล้วก็ลัคนากันซึ่งจะต้องใช้เวลาวันเวลาผูกดวง บางทีราศีสิงห์แต่ลัคนากันก็มีเยอะแยะนะครับ 9 แดง 8 แดงอยู่ในเกณฑ์บวกนะครับ เน้นว่าครึ่งเดือนหลังนะครับ ถึงจะส่งพลังงานที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยครึ่งเดือนหลังก็อีกไม่กี่วันนะครับ หลังวันที่ 16 ก็คือ ท่านอาจจะมีโชคแล้วนะ 9 แดง 8 แดงเลยนะครับ ชาวราศีกันย์มาดูว่าดวงตาที่ 3 เปรียบเหมือนไพ่ยิปซีนี่คือดวงตาที่ 3 จะสื่ออะไรมา นอกจากเหตุการณ์ต่างๆ ดวงดาวต่างๆ โยกย้ายแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นใน ทำนายในคำทำนายนี้ชาวราศีกันย์ 1 2 3 4 5 6 คลิปนี้ผมอธิษฐานไพ่พยากรณ์ให้ท่านนะครับ ผมก็จะมีคำอธิษฐานที่ให้ท่านเลือกไพ่เองอยู่นะครับ ไปไล่ดูในตาม playlist ดูนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราเลือกไพ่พยากรณ์เองกับอันนี้โกโก้พ่อมดน้อยเลือกไพ่ให้ท่านนะครับ ชาวราศีกันย์นะ ดูว่าเบื้องบนสื่อสารอะไรออกมา การเริ่มต้นใหม่อยากได้งานใหม่มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะครับ เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งดีๆต่างๆจะเข้ามา แม้ทั้งบางท่านอาจจะได้หลักตั้งหลักของหัวใจในการเริ่มต้นในการเดินทางให้ถูกต้องตามหลักธรรมก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเลย เพราะว่าใบแรกนี้ก็คือเบื้องบน เบื้องบนอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาจจะได้ยึดเหนี่ยวจิตใจขึ้นมาก็ได้นะครับ The Sun เลขรถพาหนะนำโชค ความรุ่งเรืองสว่างไสว เปรียบเหมือนพระอาทิตย์เปิดทางดวงชะตาค่อนข้างดีมากๆ ในเดือนสิงหาแล้วก็จะต้อนรับความโชคดีในเดือนเกิดของท่าน แดงหมดเลยนะครับ ชาวราศีกันย์ โอ้โห ยอดเยี่ยมที่สุดเลย บางท่านอาจจะได้เดินทางจรเดินทางไกล หรือได้รับข่าวสารที่ทางไกล รอวีซ่ารอเดินทางอาจจะได้เดินทางก็ได้นะครับ ถ้วยมหาสมบัติเลขรถพาหนะท่านอาจจะเป็น 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่ก็ได้นะครับลอตเตอรี่นะ The World เห็นไหม ถ้าทุกคนทำบุญทำดีด้วยใจบุญกุศลก็ย่อมจะส่งผล เราไม่ใช่ว่าไปหยอดตู้บริจาค10 บาทแล้วจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำดีเพื่อทำดีทำดีด้วยหัวใจ แล้วผลบุญก็จะเกิดเอง เปรียบเหมือนการชาวนาเราหว่านข้าวลงไป ถ้าบุญก็คือเมล็ดข้าว ถ้าเงินก็คือเมล็ดข้าวเปลือก ถ้าไม่รีบไม่ฝ่อเราได้มาโดยความสุจริตใจ เราตั้งใจแล้วไปหว่านลงเนื้อนาบุญที่ดีนะครับ ต้นข้าวย่อมงอกงามแน่แท้ หว่านมากก็ได้มาก อันนั้นคือการอุปมาเปรียบเหมือนการทำนาการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ชาวราศีกันย์นั่นไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอยู่ แต่ท่านต้องบำเพ็ญต่อไปนะ ยังต้องสะสมพลังงานบุญต่อไปนะก้าวแดงก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะให้ท่านมีโชคดีอยู่นะครับ ก่อนเดือนเกิดจะได้เห็นให้รู้ให้เห็นว่า อ่ะให้รางวัลก่อนนะ ให้รางวัลก่อนจะได้พอชื่นใจ นั่นไงพูดเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา2ใบเลย แม้กระทั่ง The World สำเร็จสมปรารถนา ท่านใดที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วเป็นประจำสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็เลือกเดินทางที่ถูกต้อง ผม ใช้คำว่า ไม่ใช่ผมก็ได้อะ เรื่องของบุญและกรรม ท่านจะได้รับ 100% แล้วโกโก้พ่อมดน้อยก็การันตีได้เลยว่าถ้าดวงชะตามาแบบนี้ ดีมากๆเฮงสุดๆ ทุกอย่างเปิดทางจากตัวท่านเองและพลังงานอื่นพลังงานที่3ค่อนข้างยอดเยี่ยมที่สุดเลยเดอะซันรุ่งเรืองสว่างไสวทำดีต่อไปก็ต้องทำดีให้ดียอดเยี่ยมต่อไป สิ่งไหนจะมาข้องแวะเราที่ไม่ดีเราก็ ใช้พลังงานความดีพลังงานบุญเราผลักออกไปว่าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอามันผิดทิศผิดทางเราก็จะไม่ทำแล้วความโชคดีเราก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ